สวัสดีค่ะวันนี้ทางช่องของเราก็มีสาระความรู้มาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ กินกล้วยตามช่วงเวลา 10 วัน ลดลง 3 กิโล แถมประโยชน์เพียบอีกค่ะ คนรักสุขภาพ หรือคนที่ต้องการดูแลสัดส่วน ดูแลในเรื่องของน้ำหนักมาทางนี้เลยค่ะ เพราะในวันนี้เราได้มีเคล็ดลับมาฝากกันค่ะ ซึ่งเป็นสาวที่ดูแลตัวเองในเรื่องของสุขภาพรูปร่างและผิวพรรณ ได้มีเคล็ดลับที่ดีที่ได้เลือกทานกล้วยเป็นอาหารเช้า จึงทำให้เธอมีน้ำหนักที่ลดลงได้ 12 กิโลกรัม แต่ก็มีคนที่ทานกล้วยในช่วงเย็นก็สามารถช่วยได้อยู่เหมือนกันค่ะ แต่ต้องทานในปริมาณที่เหมาะสม โดยเราต้องทานกล้วยก่อนมื้ออาหารเย็นจำนวน 2 ลูก ตามด้วยน้ำเปล่า 200 มิลลิลิตร และพักช่วงประมาณ 30 นาที จึงเริ่มทานอาหารเย็นได้ตามปกติค่ะ ประโยชน์ที่ได้จากกล้วย กล้วย เป็นผลไม้ที่ให้พลังงานต่ำ มีสารอาหารเยอะ ทานแล้วเราจะรู้สึกอิ่มท้องและอยู่ได้นาน ไม่รู้สึกหิว จุกจิกระหว่างวัน ทั้งยังได้รับวิตามินมากมาย พร้อมกับแร่ธาตุต่างๆ ที่จำเป็นต่อร่างกายของเรา เรียกได้ว่าเป็นผลไม้ที่ดีต่อร่างกายของเรามากๆเลยล่ะค่ะ ในกล้วยมีกากใยอาหารสูงมาก จึงดีต่อระบบขับถ่ายของเรา ช่วยในเรื่องของการทำงานของระบบลำไส้ ทั้งยังช่วยแก้อาการท้องผูกได้เป็นอย่างดีค่ะ กล้วยเป็นตัวช่วยในการกระตุ้นโกรทฮอร์โมน ที่เป็นตัวชะลอความแก่ ชะลอริ้วรอย ที่จะเกิดขึ้นบนใบหน้าและผิวพรรณของเรา ทำให้หน้าของเราดูเด็กลง กล้วยเป็นผลไม้ที่หลายคนชื่นชอบ โดยเฉพาะผู้ที่กำลังมองหา หรืออยู่ในช่วงของการลดน้ำหนัก ก็มักจะมองหากล้วยเพื่อเป็นตัวช่วยที่ดี แต่นอกจากเรื่องของการควบคุมอาหารแล้ว ก็ต้องรู้จักการออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และการมีวินัยต่อตนเอง ถึงจะเห็นผลที่ดีค่ะ แถม2สูตรพอกหน้าด้วยกล้วย สูตรที่ 1 กล้วยและไข่แดงค่ะ ให้เรานำกล้วยสุกมาบดร่วมกับไข่แดง คนส่วนผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นให้เรานำมาพอกให้ทั่วบริเวณใบหน้า พอกทิ้งไว้ให้นานประมาณ 15-20 นาที จากนั้นล้างออกด้วยน้ำอุ่น จะช่วยให้ใบหน้าของคุณเนียนนุ่ม มีความชุ่มชื้นขาวกระจ่างใสไร้ริ้วรอยค่ะ สูตรที่ 2 กล้วยและน้ำมะนาวค่ะ กล้วยผสมกับน้ำมะนาว หรือจะเป็นน้ำผึ้งก็ได้ค่ะ ในปริมาณ 1 ช้อนชา จากนั้นทำการคนส่วนผสมให้เข้ากัน และนำมาพอกไว้บนใบหน้าของเรา ทิ้งเอาไว้ประมาณ 15-20 นาที ล้างออกด้วยน้ำเย็น ในสูตรนี้เหมาะสำหรับสาวผิวมัน หากทำอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยแก้ปัญหาผิวของคุณได้ค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข้อมูลโพสต์โสด คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไร อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันได้ที่ใต้คลิปค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์และที่สำคัญ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ